สวัสดีครับตอบคำถามเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานและประกันสังคม EP 658 ขอเรียนสอบถามครับกระผมเกษียณเมื่อปี 63 แล้วกระผมต่อประกันสังคมมาครบ 1 ปีแต่ทีนี้กระผมเข้าใจว่าเดือนพฤษภาคมปี 64 ชนปี 65 คือครบ 1 ปีกระผมจึงได้เข้าไปติดต่อที่ประกันสังคมเพื่อรับบำนาญแต่เนื่องจากไม่มีใครแนะนำอะไรเกี่ยวกับผลประโยชน์ที่ผมจะได้รับแนะนำให้ผมไปลาออกมาตรา 39 พอผมกลับมาดูอีกทีเขาบอกว่าผมขาดไป 1 งวด ถึงที่จะครบ 1 ปีซึ่งไม่เข้าข่ายรับบำนาญเพิ่ม 1.5% ของทุกๆปีที่จะมารับเงินชราภาพทำให้เสียผลประโยชน์ในการคูณบำนาญของผมกระผมอยากจะทราบว่าผมต้องไปร้องเรียนที่ไหนอย่างไรผมจึงจะได้สิทธิที่ผมรอคอยมาทั้งชีวิตคืนมาได้อย่างไรครับรบกวนตอบด้วยนะครับ ถ้าคุณไม่เห็นด้วย กับคำสั่งของประกันสังคมก็อุทธรณ์ที่ประกันสังคมนั่นแหละครับ ถ้าอุทธรณ์ไปแล้วผลการอุทธรณ์ออกมาก็ยังไม่เป็นที่พอใจของคุณคุณก็นำเรื่องขึ้นสู่ศาลแรงงานครับนี่คือขั้นตอนครับแต่ก่อนจะอุทธรณ์เนี่ยดูก่อนว่าคุณไม่พอใจเรื่องอะไรมีสิทธิ์ตามกฎหมายที่จะเป็นไปได้ไหม ถ้าหากว่าคุณเนี่ยมั่นใจครับว่ายังไงเนี่ย ช่วงที่คุณนำส่งเองเนี่ยมันก็ต้องไม่น้อยกว่า12เดือนอยู่แล้วคุณนับมาแล้วครบแน่นอนมีหลักฐานว่าส่งเข้าไปไม่น้อยกว่า12เดือนแล้ว ทำไมคุณจึงไม่ได้เพิ่มมา 1.5 ทั้งที่เพิ่มมาอีก12เดือน ถ้าคุณมีหลักฐานแบบนี้ ก็จะง่ายหน่อยครับมีโอกาสที่จะ ทำให้ประกันสังคมเปลี่ยนแปลง คำวินิจฉัยหรือว่าคำสั่งที่ออกมาครับ แต่ถ้าคุณจะไปร้องเรียนเรื่องที่ว่า คุณอยากรับบำนาญ ก็เลยไปขอรับบำนาญแล้วคราวนี้ คุณสมบัติของคุณไม่ผ่านคือคุณเป็นมาตรา39อยู่ แต่คุณบอกว่าคุณจะเอาบำนาญ เจ้าหน้าที่เขาก็เลยแนะนำให้ถูกต้องนั่นก็คือ คุณอยากได้บำนาญใช่ไหม คุณต้องไปลาออกจากมาตรา39ก่อนจึงจะมารับบำนาญได้ แล้วคุณก็ไปลาออกจากมาตรา39พอลาออกมาแล้วคุณก็ไปติดต่อเจอเจ้าหน้าที่อีกคนนึงบอกว่า เฮ้ยน่าเสียดายนะคุณน่าจะ ส่งอีกสัก1เดือนคุณจะได้เพิ่มมาอีก 1.5% แล้วคุณก็เลยไม่พอใจเจ้าหน้าที่คนที่แนะนำให้คุณไปลาออกจากมาตรา39แล้วก็จะไปร้องเรียนเจ้าหน้าที่คนนั้น ว่าเขาแนะนำไม่ถูกต้องถ้าเขาไม่แนะนำแบบนี้คุณก็จะได้เพิ่มมา 1.5 ให้เขา รับผิดชอบ อันนี้ก็ยากหน่อยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเขาก็ทำตามหน้าที่ คุณอยากรับบำนาญ ถ้าคุณเป็นมาตรา 39 คุณก็ไม่มีสิทธิ์เขาก็ต้องบอกให้คุณลาออกซึ่งก็ถูกต้องแล้ว แล้วคุณก็ไม่พอใจที่เขาบอกให้คุณลาออกเพราะคุณดันนับผิดเองแทนที่จะได้เพิ่มมา 1.5 แต่ว่าขาดไปอีก 1 เดือนก็เลยไปโทษเจ้าหน้าที่แบบนี้นะครับแต่ยังไงก็ลองดูครับถ้ามั่นใจ ว่าเจ้าหน้าที่ผิด คุณอุทธรณ์ นะครับ แต่ถ้าไม่มั่นใจก็อย่าเสียเวลาเลยครับขอบคุณสำหรับคำถามนี้ครับใครที่จะตั้งคำถามเข้ามาใหม่ขอเชิญที่คลิปที่มีชื่อว่าพื้นที่ตั้งคำถามแล้วพบกันใน EP ถัดไปครับสวัสดีครับ